อึ่งเผาอึ่งเผา ตัวใหญ่ๆไข่ๆ เอฟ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 
อืมเขาแม่นั่นสิอีก
ตัวใหญ่ๆไข่ๆ
แล้วเฝ้าแล้วเฝ้าแล้วนะ
สนใจ สั่งเลยเลย เยอะแยะมีแต่ถุงป่วน เป็นไดนายพัน เอาไต่ขึ้น สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เมียผู้ซอยมาไต่อึ่ง พุ่นน่ะเพิ่นเอาอยู่ในหนองพุ่น รุ่นไปชมน้ำกันว่าสิมานบ่เนาะ ฝนตกแห้งแห้ง เฮ้ยนั่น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 ตุ๊บ <laughs> เต็กโตแล้วโอ้ยคุ้มกันเลยตัวนั้น คุ้มกันบ่เอาหลอดตะนางแล้วนั่น เอาอึ้งยังคือตลอด ยังตักก็ได้ จ้าตัวหนึ่งสิตักทันบ่ โอ้ยแนวตักก็ได้ สองตัว ตัวหนึ่งฮะ ทันหรือบ่ทันโอ้ยเนี่ยตักเหลียใจเด้เนาะ <laughs> เดี๋ยววันเขาปัด นี่เด้ตัวหนึ่งอยู่ใต้อันนั้น นี่แหม ใต้งาอยู่ข้างเห็นไหม
แล้วก็แบบนี้ อ่อนไม่หวานนะ
<laughs> เนี่ย
อ่อนไปเลย
มึงรู้จักพี่น้อง นี่นี่อึ่งเผาเอ้ยเป็นแมบกำลังสิออก จ้าแมงดาเห็นบ่แมงดา เดี๋ยวนะตักแมงดาก่อน ตักแมงดาก่อน นี่จ้าแมงดา อุ้ย ไต่แมงดาพร้อม แมงดาพร้อมจ้า
ก่อนเถอะนะ
อึ่งอกบ่ มันอึ่งอันนี้มันสายอยู่ ต้มสั่วอึ่งค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยไปกินกันจ้าต้มแม่อึ่งแม่ไข่ ซั่วอึ่ง ซั่วอึ่งไข่ ตัวใหญ่ๆเลยจ้า อืม อู้พอแล้วจ้ะ ต้มอึ่งซั่วอึ่ง ซั่วอึ่งพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนนะจ๊ะ วันนี้เมียผู้ซอยพามากินต้มอึ่งเมื่อคืนฝนตกแห้งได้อึ่ง จ้ะ ได้อึ่งมีแต่ตัวไข่ๆ แก้วปลาแดก เอาตั้งตำเนาะ พร้อมกับติบข้าวน้อย มามาเด้อจ้ะ บรรยากาศฝนตก พายุเข้า อืม ทับพี่ใหญ่ ตำแก้ว แก้วของใคร มาจ้าเบิดสุขุทุกคน ใส่ผักแพรว ตัวอึ่ง อืม เห็นปะ อ่ะ เล็กน้อย มือบัด โอ้เปื่อยดีขนาด ไข่ใหญ่ๆเลยจ้า มาคุณพร้อมปะ
ไม่หยัง
เขาพร้อมปะ
ซั่วไป ฮะ ซั่วแล้วบ่
เปื่อยแล้ว ใส่ผักแก้วแล้วอืมไม่หมอ
มันบ่เคยจับมีหยังกิน
นั่นเด้อ
ขึ้นข่อยได้สมหางเลย แต่ข้าที่ทุ่งนี้เราบ่ขึ้นในห้อง แล้วก็เราขึ้นมาเลย ครับไม่ติด